ที่เราจะเห็นการเจ็บป่วยถึงขั้นต้องขอรับบริจาคเลือด ไม่แต่เฉพาะป.ทฤษฎีแต่เกิดขึ้นหลายท่านแล้วก็หลายจุด ก็เป็นวันซึ่งขอใช้โอกาสนี้ ฝากมาจากสภากาชาดไทยนะครับในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา
ค่ะ
ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยเชิญพสกนิกรทุกหมู่เหล่า ร่วมบริจาคโลหิตเฉลิมพระเกียรติตลอดทั้งเดือนธันวาคม และโดยเฉพาะวันพรุ่งนี้เสาร์ที่ 5 ธันวาคม
เปิดรับบริจาคโลหิตตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติถนนอังรีดูนังนะคะ
ซึ่งในงานจะมีกิจกรรมต่างๆมากมายในวันพรุ่งนี้ที่อังรีดูนัง
ไม่ว่าจะเป็นเชิญชวนให้ร่วมลงนามถวายพระพรหรือจะเป็นการลงทะเบียนเป็นอาสาสมัครบริจาคสเต็มเซลล์อวัยวะดวงตามีกิจกรรมนวดแผนไทยเพื่อสุขภาพกิจกรรมพยากรณ์โชคชะตาราศีมีจำหน่ายสินค้าราคาถูกด้วยนะคะแล้วก็รับบริจาคเงินเพื่อสมทบทุนการดำเนินงานของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติและมีการจัดเลี้ยงอาหารแก่ผู้มาร่วมกิจกรรมด้วย
เชิญชวนนะครับรวมถึงในส่วนภูมิภาคทั้งที่หัวหิน แล้วก็โรงพยาบาลประจำจังหวัดทั่วประเทศเลยนะครับ
ตลอดเดือนธันวาคมนี้เลยนะคะ
อย่างที่บอกนะครับยิ่งมีไข้เลือดออกเกิดขึ้นมากความต้องการใช้เลือดก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
นอกเหนือจากเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุเนี่ยนะครับ